ทดสอบเทรดบนโบรกเกอร์ EC Market เสถียรจริงไหม หลังจากที่เราครับได้ทำการฝากเงินเข้าบัญชีเทรดไปแล้วครับ ในคลิปนี้ครับผมจะมาทดลองการเทรดด้วยเงินจริง หนึ่งพัน เหรียญกับโบรกเกอร์ EC Market กัน ซึ่งในครั้งนี้ครับผมจะเทรดบนแพลตฟอร์ม เอ็ม ที ไฟว์ สำหรับใครที่มีโปรแกรมอยู่แล้วครับ ก็สามารถล็อกอินเข้า เอ็ม ที ไฟว์ ได้เลย แต่สำหรับใครที่ยังไม่มีครับ ก็ทำตามผมได้เลยนะครับ อันดับแรกครับให้เราล็อกอินบัญชีเทรดของเราบนเว็บไซต์ EC Market ก่อน จากนั้นครับจะเห็นปุ่มคำว่าดาวน์โหลด อยู่ในหน้าต่างล่างซ้าย คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ พอเข้ามาแล้วครับ เราก็จะเห็นแพลตฟอร์มต่างๆของ EC Market มีทั้งแอป EC Market เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ ซึ่งในครั้งนี้ครับ เราจะมาเทรดด้วย เอ็ม ที ไฟว์ กัน ก็ไปที่ เอ็ม ที ไฟว์ และผมครับก็จะทำการเทรดบน พี ซี ก็ไปที่ Windows จากนั้นก็คลิกที่ Live ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง ได้เลย ตามเซิร์ฟเวอร์ที่ EC Market ส่งมาให้ พอโหลดเสร็จแล้วครับ ก็ทำการติดตั้งตามขั้นตอนได้เลยนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วครับ ในหน้านี้ครับเขาก็จะมีโบรกเกอร์ EC Market ขึ้นมาให้อัตโนมัติ เราไม่ต้องเลื่อนหาเองนะครับ จากนั้นครับกรอกเลขบัญชีเทรด รหัสผ่าน และคลิกเซิร์ฟเวอร์ที่โบรกเกอร์ส่งมาให้ทางอีเมลได้เลย จากนั้นเลือก Finish ได้เลยนะครับ หากข้อมูลที่เรากรอกตอนล็อกอินถูกต้องทางมุมล่างขวาครับจะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียว จากนั้นครับเลือกที่หน้าต่างเทรด และเราครับจะเห็นยอดเงินฝากที่ฝากเข้ามา หนึ่งพัน เหรียญแสดงในหน้าต่าง เมื่อเราล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาดูในส่วนของคู่เงินที่มีให้เทรดกันต่อนะครับ โดยถ้าเราไปที่ View Symbol เราจะเห็นได้เลยครับว่าสินค้าทางโบรกเกอร์ครับมีให้เลือกหลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นคู่เงินหลักคู่เงินรอง ทอง เงิน น้ำมัน ตราสารอนุพันธ์ และคริปโต และคู่ที่ผมจะมาเทรดในครั้งนี้ครับ ก็คือทองคำ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของรายละเอียดของคู่ทองคำกันก่อนนะครับ ในส่วนของสเปรดครับ จะเป็นแบบลอยตัว หรือ floating ส่วน contract size ครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อย และมี maximum volume ครับ อยู่ที่ ห้าสิบ หลอต minimum volume อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หลอต เดี๋ยวผมจะตั้งค่ากราฟสักนิดหนึ่งครับ เพื่อให้ดูง่ายขึ้น ต่อมานะครับ มาดูที่ค่าสเปรดกันว่าวิ่งประมาณกี่จุด วิธีการดูค่าสเปรดครับ ให้คลิกขวาที่ตาราง แล้วเลือกที่สเปรด ค่าสเปรดครับจะอยู่ในช่องขวามือ ในตารางซ้ายมือ ตัวอย่างนะครับ เราจะมาดูที่ค่าสเปรดวิ่งจริงก่อนของค่าทองคำ และค่าสเปรดที่วิ่งจริงครับจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า จุด ต่อไปครับผมจะลองเปิด buy ศูนย์จุดหนึ่ง หลอต จะเห็นได้ว่าออเดอร์มีความรวดเร็วใช้ได้เลยนะครับ แต่ราคาตอนนี้ครับค่อนข้างนิ่ง ถ้ารอให้ถึง ที พี ครับคลิปก็อาจจะใช้เวลานานเกินไป ผมขออนุญาตปิดออเดอร์ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เปิด buy ศูนย์จุดหนึ่ง ไปอีกหนึ่งออเดอร์ การดำเนินคำสั่งซื้อครับก็ถือว่ารวดเร็วไม่มีปัญหาอะไร เดี๋ยวต่อไปครับผมจะลองเปิดปิดออเดอร์แบบเร็วๆ ว่าระบบจะมีปัญหาอะไรไหมนะครับ โดยผมจะเปิดที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สาม ออเดอร์นะครับ แล้วจากที่ทดสอบแล้วครับก็ดูเหมือนจะมี delay นิดหน่อย แต่การส่งคำสั่งซื้อเปิดปิดออเดอร์โดยรวมก็ถือว่าทำงานได้ดี ไม่มีปัญหาเลยนะครับ และขั้นตอนการเทรดเงินจริงครับก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่อยากทราบวิธีการถอนเงินครับว่าถอนยากไหมเงินเข้าเร็วหรือเปล่า ก็สามารถติดตามในคลิปถัดไปได้เลยนะครับ และสำหรับคลิปทดลองเทรดเงินจริงกับโบรกเกอร์ Easy Market ก็มีประมาณนี้นะครับ หากใครมีคำถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ล่างคลิปได้เลยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ